ยูฮูสวัสดีค่ะ อุ๊ยตายละ
ใส่ชุดแดงแบบไม่ได้นัดหมายนะครับพี่น้อง ใส่เหมือนกันแบบไม่ได้นัดหมาย
ฮึบฮึบเออเออเออนั่นฮึบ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  <laughs> เฮ้ย เป็นสาวเด้แม่แล้วเป็นสาวตลอดกาลเด้อีหลี ฮึบฮึบบายบายเออนั่นฮึบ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 เออนั่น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  <laughs> ฮึบฮึบฮึบ <laughs> เฮ็ดดี ฮึบฮึบเนี่ยเออโยโยเออ แม่เราเป๊ะเด้พี่น้อง แล้วใส่ประตูโค้งเด้เด้ ตัดเลย อ่ะถ้าไหนใส่ฮอตปีนเออใส่ปีนบ้างก็มันจะได้สวยแมนแมน
แต่หนูต้องมากินปัก
ไม่ปักก็ได้ให้มันค้ำตัวนะ ไหนดูซิมันหลวม
ต้องมากินปัก
ให้พี่ว่าปักให้
อันนี้ผมแพ้ไหม
ผมเทพมันก็ปักบริยูแหละเนาะ ต้องเอากิ๊บปัก
เอาปากกระดาษป้าใส่ไม่ได้คืนน้ำที่ชาย
รอเต้ยลาใช่เดียวผม เอาฮอดฉากได้แล้วนี่
พี่ว่าคะ
ว่าปักอันปักกิ๊บให้น้องได้นี่ เรารอปัก เออเอานี่เอาเส้นเฉลี่ยมันค้ำนี่ก็ได้
เฮ้ยโทษโทษโทษ
ต้องให้มันค้ำเพราะว่ามันบ่แม่นโกะแหมเป็นผมแท้แหม
มันเป็นผมจริงเหรอเนี่ย
แย้นเป็นผมจริง
เดี๋ยว แป๊บนึง
ที่ตอนสางไหมคะ
ฮะ
ที่ตอนสางผม ทรมาน
ครีมนวดไง เอาครีมนวดใส่เยอะ
จะอยู่ไหมวะ
เอานิบ เอากิ๊บแหมเอานี่ปักใส่กระมงกุฎนี่
เดี๋ยวแป๊บนึง
ฮึบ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 เออเอาบ่มีไอ้เปลี่ยนเอา ฮึบฮึบ ฮึบฮึบฮึบโยโอเอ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 อ ฮึบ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  ฮึบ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  ฮึบ ฮึบ เมลอนเมลอนเมลอนเลย ขึ้นฉากสามบ่ แม่บ่แม่ขึ้นฉากก่อนบ่ โอ้ ป้าทอดฉากสามพุติ โอ้ เออสอนกันละพี่น้องสอนแม่เฮ็ดเมลอนละพี่น้อง <laughs> เอาละมันสิเมีย
โมเมนต์สองหลังก่อนแม่ เรียบร้อยอีกแล้ว ยังก่อนลงมา
อ๋อ
แค่นี้นะคะ ผมมีหนุ่มลงมาดิแม่
ประจำ
ตามสบายแดง
ประจำ
สบายแดง ร้องขอแม่
เออแม่แล้วโชว์แดนเซอร์เก่าด้วยกันพี่น้อง
เออ อีหลีก็สิเป็นหมอลำสมัยตะกี้เป็นแดนเซอร์เด้
<laughs> แล้วเต้นเต้นโดดๆเนี่ยเต้นโดด
ยุค ก็แต่สมัยยุคแม่ฮันนี่พู้นเนาะเออเฮึบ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 เออ
ๆเออ
เฮึบเออเจ็ดแต่เด็ด
เออเออเออ
แท้แท้แท้เด็ด
แม่เราสอนทหารเครื่องเก่า
หาเครื่องไมกี้
แม่ครับ
ไม่ใส่หางหรอใส่ไหม
นี่ไงไม่ใส่
โอเค ไปพี่น้องเจอกันหลังเตยล่าแล้วค่ะ เตยล่าแล้วเหรอพี่น้อง อุ้ย คนสวยวันนี้ก็หมานอยู่ป้านี่ผู้คนหมานอีหลี <laughs> เป็นการเริ่มต้นที่ดี นี่ผู้คน
พี่อายุเท่าไหร่นะ
15
เป็นน้องเนาะ
หนูอายุ15
พี่มานาเป็นพี่
พี่มานาอายุเท่าไหร่นะพี่มา14หรอ
พี่อายุ17
17ก็คือ18แล้วตอนนี้ก็สิเป็นนายแล้วตอนนี้
ก็สิได้เป็นอัน ก็เป็นนายแล้วได้ล่ะ
เป็นนายละบอเอา 17เป็นนายละบอ
เป็นนายตั้งแต่นั้นแล้วได้ล่ะ
หัวตาเห็น สุดยอดเลย
สวารอบกี้แท้ผู้ใดในหัวเพื่อนนั่นน่ะ สวารอบกี้แท้ได้นั่นนะวะ เหยียบแล้วตะบักตอง
เหลี่ยมหยาบหยาบบ่
เออ
แต่เพื่อนไปเฮ็ดอันเพื่อนสิว่าเพิ่นต้องเอาเพิ่มขึ้นอีกมันน้อยโพด
แมนบอกความสูงอ่ะพอดีแล้วแต่ว่าให้มันกว้างขึ้นมาแล้วมาแล้ว เพตาเมียไทยลูกขึ้นชาแล้วก็เตยล่าต่อเลย หนักอะไรหนักกระโปรงถอดออกก่อนสิถอดได้ไหมให้พี่ถอดให้มา
ได้แล้ว
เอามา
ไม่ได้พี่จอน เมื่อนี้มาไล่หนาเวทีกันหลายบุญเต็มเลย
เพื่อกลับไปเตยเพื่อใส่ดูโชว์ที่มือสิ ป๊าดอยู่มือก็ได้
รักนะ
โอ้โทษนะคะ
รักนะ
นี่แม่ ผู้หอบเอาอยู่สู้มือนี่แม่
อุ้ยขอบคุณค่ะ แม่ยืมเบอร์อยู่กำลังบอก
<laughs>
เอาเมียนไว้แถมนี่ เอา
เตรียมพร้อมเพื่อจะไปกินตีน้อยเนาะเพื่อกสิเมียนเร็วตัวเนาะ
ไปบอกพี่จอน
เฮ้ยเพื่อจะไปกินตีน้อยสันเด
ไปบอ
เออนี่เป็นอย่างอยากไปอยู่เด
เอาไผ่ว่า
ขี้แตกนะแม่เนาะ
อุ้ยแรงอ่ะแม่อุตส่าห์ยุ่งไว้
สาธุเก้าเก้าขี้แตกขี้แตกขี้แตก
แล้วก็จะไปขี่เตะแล้วจะไปเอาไม้แล้วจะเอาเขาท้องไม้เนาะแล้วก็ไปขี่ออกก่อน
เบาถือเบาถือ
เออ
แม่อุตส่าห์ยุ่งไว้มาบอกกันขี้แตก ห้องน้ำก็ยุ่งไก่ว่าสั่น
อันมาลัยอันเหนียวตีบมือก็ได้เป็นกอบเป็นกำพุ่นน่ะออกเอาคือเขาคือเอาเขาเรียกกระเป๋าเรียกแต่ตีบมือว่าง <laughs> แน่จิ
นั่น
เลย
ความลับถูกเปิดเผย
รุดปาก
ต้องมีดอกเบี้ยดิ
เออ
เอาไปเก็บแม้กันบ่ได้ถือกล่อง
ไปเก็บเป็นเสื้อผ้าลูก
ไว้สิเดมาถือต่อ
อันนี้บรรยากาศหลังเต้ยลาแล้วค่ะพี่น้องค่ะขอบคุณความหักความแพงค่ะ ฝากกดไลค์กดแชร์ฝากกดติดตามจอนนี่ลำเพลิน Official ด้วยนะคะวันนี้ขอตัวไปเก็บของก็น้อยน้องถอดเสื้อผ้าก่อนค่ะเจอกันคลิปหน้าค่ะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ
อย่างที่8 นาทีไว้แถว
บ๊ายบาย
ของเจ้ามาไว้